ครับเดี๋ยวแม่ทดสอบบอกไฟขี้หนูนะครับผม
อันหนึ่งหน่อยอันหนึ่งน้อยครับ
บอก2 แบบครับ
อันน้อยคือเจ้าครับอันใหญ่นี่คือ
<laughs> ไปทดลองคน2บอก
ไปแช่ครับ
โอ้
เฮ้ย
ก็ได้ติดต่อแม่นะครับผม
เอาก่อนเลย
อันนี้เอาเล็กๆครับ
เอาก่อนนะ
เนี่ยวางเนี่ย
บ้าก่อนหน่อยให้หัว
อันนี้แกว่งอ่ะ
กำแล้วแก
แกว่งก็ได้
กำเนี่ย
เอาเลย
Yes
เออ
ไม่แกว่ง
แล้วแต่
เอาเลย เวลายัง ฮะ ฮะ
ยิงหมาซื่อ
มันหลุดมือก่อนครับ
มา
ครับเพื่อไอ้มืดเบอร์ครับ
น้ำแตกมือหมดเหรอ
แตกเสมือกับเจ็บอะครับ โคตรไกลอ่ะ2 บาทไปได้ยังมาก่อยแตกไกลป่ะ
ง่าย
เฮ้ยมีกี่จานป่ะ เอาแรงหมุนแหละ น่าควายคิดละ ปัดโท
โอ้พ่อแหงอ่ะ
เอาพี่แฮม
<laughs>
เอาแฮมเอาแฮม เอาอย่าหมดอ่ะ เอาแล้วโอ๊ยไปแกว่งมือเพชรโดนนะ ปัดโท
นี่นะพูดกลาง
มา
ปิดเลยเมื่อ
หมุนเลย
ติดเลยอ่ะ
โอ้ตีเสือ
เอ้า โอ้โห ปวดโจรหลอดไฟไง
ทำไมมันหมุนนั่นน่ะ เฮ้ย อยากได้ติดต่อ inbox มันครับ ขึ้นสูงขนาด